สวัสดีครับ อันนี้มา รถ3คันนะครับ ทีมงาน สี่ห้าคนครับ มาดู หลุมแรกที่เราขุดครับ อันนี้เขาเรียกว่า ใบของเครือมันน้ำนะครับ เป็นใบของเครือมันน้ำนะครับ ดูใบใหญ่ๆของเขาครับ นี่ครับเครือมันน้ำนะครับ มาดูตรงที่เครือครับ เขาจะมีขนขึ้นหน่อยๆครับ นี่ก็เรียกว่าเครือมันน้ำนะครับ มีขนขึ้นเล็กน้อยนะครับ นะครับ แล้วก็ นี้เราก็มาดูหัวนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ซึ่งข้อขุดแล้วนะครับ ถึงมาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เครือมันเฮิร์บนี่ครับ นะครับ แต่ว่าเครือไม่ใหญ่นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวเดินขึ้นดูวนน้ำก่อนครับ นี่ครับ ความลึกของเขานะครับเนี่ยครับประมาณสัก1.50 เมตรได้นี่คือหัวของเขาครับ เรียกว่าหัวมันน้ำนะครับเนี่ย หัวนี้คือ ถ้าหิวน้ำก็กินแทนน้ำได้เลยฝานเปลือกฝานอะไรแล้วก็ แกะกินแทนน้ำได้นะครับ ซึ่ง เวลากินเขาก็จะ ปอกเปลือกออกเอามีดปาดเปลือกปาดเปลือกแล้วก็กินแทนน้ำนะครับเรียกว่ามันน้ำกินสดได้เลยนะครับอันนี้ แต่ตอนนี้เราจะยังไม่กินให้ดู <laughs> นะครับ ขุดให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ครับ เครือของเขา ซึ่งจะแตกต่างจากเครือมันเฮิร์บนะครับเครือของเขานะครับ จะมีขน ขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลูบดูจะมีน้ำหน่อยแล้วใบมันก็ได้ดูแล้วเนาะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากใบมันเฮิร์บ นี่ครับ นี่คือใบของมันเฮิร์บนะครับ นี่ครับ หัวที่เคยขุดแล้วนะครับปีที่แล้วแต่ว่าเพิ่งจะแตกยอดใหม่เราก็เลยจะยังไม่ขุดนะครับ อันนี้นะครับ แล้วเราก็จะถมนะครับ ขุดแล้วเราก็ถมนะครับ ให้เขาจะได้เป็นหัวต่อไปนะครับเนาะ ไปครับ ถมรูถมขุมกันครับ เดี๋ยวให้ดูหัวเก่าเขา หัวเก่าเขานะครับ อันนี้กินไม่ได้แล้วมันเหี่ยวมันลีบหมดแล้วนะครับ นี่คือหัวเก่า ฝังครับผมไปครับ ครับหลุมที่2ครับ ประมาณ1.50 เมตรครับ หัวเล็กครับหัวไม่ใหญ่นะครับหัวนี้ ถือว่ากำลังพอดีกินแล้วกันนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีกินพอดีกิน ผ่านไปครับแต่ละช่วงแต่ละจังหวะ ดูเครือเขายังไม่กลมนะครับเครือยังมีเหลี่ยมอยู่เลย ก็เลยหัวไม่ใหญ่นะครับ ขึ้นมาจะเจอหัวใหญ่หัวเล็กแบบนี้แล้วครับจังหวะของมันเนาะ ถมครับทีนี้ ถ้ามันไม่ใหญ่เราก็จะถมให้ดูครับ วิธีการ เราขุดแล้วเราก็จะถม เพื่อรอโอกาสในปีหน้าครับ หรือเผื่ออาจจะมีบางคนบางท่านเข้ามาขุด รอบสองครับ 4-5 เดือนต่อไปเขาก็จะมีมาขุดเหมือนกันครับ ซึ่ง คนที่มาขุดก็จะขุดหัวออกไปด้วย แล้ว มันก็จะตายจะสูญพันธุ์นะครับแต่เราขุดเราจะไม่ขุดตรง หัวตรงรากโคนก่อนที่จะลงหัวของเขานะครับ การดูแลมันก็ต้องมีเหมือนกันครับ ในการทำ ไม่ใช่ว่า เราจะขุดแล้วทิ้ง ปล่อยทิ้งไปครับ ต้องถม รักอนุรักษ์เอาไว้รักษาเอาไว้กินในรอบต่อๆไปนะครับ การถม นะครับ ยิ่งถมไม่ลึกเท่าไหร่ยิ่งดี ถมไม่แน่น ยิ่งดีครับเนี่ย ขุดเสร็จก็ต้องถมแบบนี้ครับ เพื่อจะได้ ไว้ขุดกินในอนาคตข้างหน้านะครับ ไปครับเสร็จแล้วก็ไปหาเครือกันต่อไปกันครับ มาดูครับ2.50 เมตรเหลือแค่นี้แล้วครับเนี่ย เหลือแค่นี้เองครับ 20% ครับ ดูครับความลึก เห็นกันหรือเปล่าเอ้ย ความลึกครับ หัวครับดูหัว กำไม่หุ้มกันเลยครับ โอ้ยสุดก็สุดแค่นี้ครับเนี่ย นี่คือสุดแล้วนะครับเนี่ย โอ้มันหักนะครับช่วงปลายมันโดนเสียมนะเพราะมันงอ มันคดมันงอนะครับ ช่างหัวมันครับ คดงอไปไหนก็ เป็นเรื่องของเขาแล้วกันนะครับ ในการที่จะอยู่จะไป ไปครับ สวยๆพอแค่นี้ครับ ครับหลุมนี้ ขุดจนสุด2.50 เมตรนะครับ เพราะว่าคอมันยาวนะครับ นี่ครับดูที่เราตัดคอครับ อยู่ข้างล่างนี่ครับ เนี่ยครับ เราตัดคอตรงนี้นะครับ เนี่ย เราตัดลึกเฉยๆนะครับ ก็ มันก็อยู่นี่นะครับเราตัดไปประมาณสักศอกหนึ่งนะครับ2.50 เมตรที่ขุดนะครับ ครับ จะพอดีกับที่เรา ถอดเผื่อลงไปนะครับ ที่สับเผื่อลงไปนี่ครับ เอาเผื่อลงไปประมาณศอกหนึ่งนะครับเนี่ย เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลึกมาก แล้วอีกหัวหนึ่งอยู่ข้างไม่รู้คออยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยที่เป็นเครือลงไปเนี่ยครับ คอก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ครับ หัวใหญ่อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ตาสุดก็มีเพียงแค่นิดเดียวครับ โอเคครับ ความยาว2 เมตร 50ถือว่าใช้ได้นะครับ ไปครับ ลุยกันต่อ หลุมที่ 3 ของเรานะครับวันนี้ ตกไปแล้วประมาณจะ เกือบจะเที่ยงแล้วครับวันนี้ ฮะ สู้กันต่อไปครับกับการขุดมันเฮิบ <laughs> หรือว่าหัวใหญ่อยู่นะครับวันนี้ ใหญ่ยาวนะครับ เมตรกว่าเมตรกว่านี่ก็สุดยอดแล้วครับไปครับ ครับหัวที่สี่สวยๆเล็กๆแต่ว่า สวยงามมากๆครับ กำลังยืดกำลัง สวยครับเนี่ย นี่ครับอย่างนี้เลยครับพอดีกินสวยๆอย่างนี้ครับ อ่อนๆสวยๆยาวๆอย่างนี้ครับ พอดีกินแซ่บๆนะครับ โอ้ยสุดยอด ดูครับความลึก 2 เมตรกากายนะครับเนี่ย นี่ครับ 2 เมตรพอดี สวยๆไปครับ สวยๆแล้วครับ สู้ต่อไป ก็กลับมาแล้วครับ นี่คือมันที่ได้นะครับวันนี้ ก็ มีหัวใหญ่หัวเล็กอย่างเงี้ยคือหัวที่กำลังอร่อยพอดีเลยครับเนี่ย ครับ ผลงานของวันนี้นะครับ การได้มา เดี๋ยวจะให้ดูหัวยาวๆหน่อยยาวๆหน่อยยาวๆหน่อย นะครับ นี่ยาวๆใหญ่ๆครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ ยาวใหญ่ๆครับ สุดยอด แต่อันนี้คือ มันน้ำนะครับ หัวนี้ คือมันน้ำนะครับเนี่ยนี่ครับ นี่คือมันน้ำที่สามารถขุดขึ้นมาแล้ว กินแทนน้ำได้ปอกเปลือกออกเอามีดปาดปาดมาออกแล้วกินแทนน้ำได้ครับ แค่นี้นี่เท่ากับน้ำเกือบจะเท่ากับน้ำหนึ่งขันนะครับ แป้งเขาไม่เยอะส่วนมากเขาจะอมน้ำเยอะกว่านะครับ ก็เลยกลายเป็นมันน้ำนะครับ ซึ่ง ใน โบราณนะครับ คน พรานนายพรานนะ ก็จะขุดเอาขึ้นมากินนะครับ นี่ ที่แรกนึกว่ามันจะไม่ลึกครับ แต่หัวนี้มันอยู่ลึกมากครับ เมตรกว่าเมตร 50กว่าจะขุดได้นะครับเนี่ย แต่บางหัวมันก็จะไม่ลึกงี้ครับ มันน้ำเนี่ยบางหัวมันก็จะไม่ลึกขนาดนี้ มันก็จะพอดีพอดีนะครับ แต่ว่าหัวนี้มันลึกไปหน่อย นานๆจะมีคนขุดทีมั้งน่าจะใช่นะครับ ครับ มัน น้ำนะครับ อันนี้เขาเรียกมันน้ำนะครับ ถ้าดูในคลิปก็จะเห็นใบเห็นเครือให้ดูแล้วนะครับ อันนี้กลับมาสรุปที่บ้านนะครับผม ไปครับแซ่บๆบ๊ายบายจุ๊บๆ